โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะอยู่ผมสุยสวัสดีกันกับเซ็กเร็ว Hexxit นะครับผมเออวันนี้เราอยู่กันกับ episode ที่ สี่ แล้วนะครับผมซึ่งผมไปอ่านคอมเมนต์มาแล้วก็นะฮะจากคอมเมนต์ episode สาม ก็มีคนบอกว่าให้ทิ้ง เจ้า quantum quantum dust ไปนะครับเพราะว่ามันคือมันเป็น mod ที่เอาไว้เล่นๆนะฮะขอขอบคุณอนิเมะโอตาคุมากครับผมที่ให้คำแนะนำมาโหถ้าเกิดไม่มีคุณนี่ผมคงจะเก็บไว้แล้ว แต่ ยังไงมันก็นะผมขอเก็บไว้แล้วกันถือที่ที่แบบเก็บไว้เป็นความทรงจำว่ากูเคยขุดแร่อันนี้มานะฮะ อ่ะโอเค เห็นเขาบอกว่าต้องหาเจ้า เอ่อ Tinker Construct นะฮะค่อย search คำว่า Tinker Construct นะครับผม ชืบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครอบไม่หมด ฟ้าบอ่ะโอเค แล้วก็หาดูทำเครื่องรหัสหรือไม่ก็หาจับหมวกบล็อกข้างบน หาจับหมวกบล็อกแต่ผมก็ไม่เคยเห็นบล็อกมันด้วยดินั่นแหละประเด็นเนี่ยคำนี้แหละ เนี่ยมันหาไม่เจอครับทำไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราผมต้อง ทิ้งคำว่า add ไปเปล่า tinkle อะ tinkle tinkle เขียนนี้ป่ะวะ เอ่อ T I N K L E tinkle เหรอ เตาอย่างนี้ป่ะเนี่ยเตาหลอมเหลวอย่างเงี้ยป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะหรือ คือผมไม่แน่ใจว่ามัน มันอยู่ในบล็อกไหนอะ ผมผมขอโทษจริงๆพอดีเรื่อง mod mod ที่ผมลืมไปหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอกว่าหาในโซนข้างบนนะฮะผมก็พยายามจะหาอยู่ backpack นี่สอด อันนี้ อันนี้วานิลา เจ้า ทิ้งอ่ะทิ้งอ่ะหาก่อน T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  นี่ไง Tinker Construct นี่โอเค อ่าหาของ ที่มันจะเป็นที่มันจะให้ทำเตาเผานี่เราต้องใช้ ใช้เตาใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาเตาก่อน มันคือผมจำผมไม่รู้ว่ารูปร่างเตาเป็นไงแล้วก็เผาไม่เป็นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดแปะคลิปไปได้ก็แปะให้หน่อยนะฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาดูก่อน อันนี้ป่ะ เนี่ย search search tank โหนี่มีน้ำหลากสีเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยนะครับผมก็หาแล้วอ่าผมถือว่าผมหาแล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันวิธีการหรือว่าบล็อกมันเป็นยังไงนะขออภัยด้วยจริงๆโอเค อ่ะก็คำมีแค่นี้นะฮะแล้วก็มีคนบอกว่าอะไรต่ออีก มียัง ทำกี่ตอน ทำกี่ตอนก็หลายๆตอนนะฮะเรื่อยๆเหนื่อยก็พักไม่รักก็พอ อ่า โอเคทำที่ขุดก่อน ดาบใหญ่ทำได้เลยนะ ดาบใหญ่ แต่ยังฮะ ยัง ผมยังไม่ทำตอนนี้ ค่อยทำตอนกลับบ้าน โอ้โห เจ้าเพื่อนยาก ถ้าฉันทิ้งนายไป จะจะเป็นอย่างไร บล็อกหินนี่ไม่ไม่น่าเอาไว้แล้วแหละ โอเค ว่าผมขอขึ้นขึ้นเหมือนขึ้นเหมืองก่อนนะฮะ ไม่งั้น เราคงไม่เห็นบ้านอันแสนสุขของเราแน่ๆ โอ้โห โอ้ขออีกสี่อัน สอง สาม หก ดิต้องหก ห้า โอเค ถ้าขุดดิ่งขึ้นไปผมว่ามันไม่ work นะ ทางกลับทางที่เรามาแล้วกัน ชึบชึบ มีคนบอกว่าผมไปดูคลิปของ คนคนหนึ่งนะฮะ พี่พี่จีกิตนั่นแหละ อ่า แต่ผมจะไม่ไปดูว่าผมจะจะเล่นเป็นสไตล์ของตัวเองนะฮะ คือแบบไม่รู้ดีกว่า ดีกว่ารู้นะฮะ อันนี้คือคติของผมตอนเล่น mod pack อื่นๆ ศูนย์จุดสอง ก็เหมือนกัน Sword Art ก็เหมือนกัน กูจะไม่รู้อะไรเลย ไม่งั้นมันจะไม่หาไม่มันฮะ ไม่หาแล้วไม่มัน คือถ้าเกิดรู้แล้วมันก็น่าเบื่อ จริงปะล่ะ แบบไม่รู้ เฮ้ย อย่างนี้ทำยังไง แล้วก็ถามท่านผู้ชม เออ ท่านผู้ชมจะได้มีเรื่องคอมเมนต์นะฮะ ท่าน <laughs> ผู้ชมหาเรื่องให้กูคอมเมนต์อีกแล้วนะฮะ ก็ ก็ถือว่าเป็นการให้ท่านผู้ชมมีส่วนร่วมในคลิปแต่ละคลิปนะ ผมก็อยากคุณ เจ้า ทุย คุณอนิเมะโอตาคุนะฮะ ผมที่ให้คำนะ ก็ขอบคุณจริงๆนะฮะ แต่ แต่ แต่มันยังช่วยผมได้ไม่เยอะพอนะ คุณต้องบอกว่าเป็นบล็อกยังไงด้วย หรือไม่ก็แปะคลิปมาให้ก็ได้ แปะคลิปใครมาก็ได้ครับ ผมไม่ถือว่าเป็นการโฆษณาครับ ผม ถ้าเกิดมันขึ้นในคำว่าสแปมเนี่ยผม จะไม่ลบนะ ผมก็ปล่อยไว้งั้นอะ ถึงแม้มันจะอนุมัติไม่ได้ก็เถอะ อ่ะ ก็จะแปะไว้งั้นนะฮะ แต่ที่ไม่ขึ้นในคอมเมนต์ในคลิปผมก็ ก็โดนสแปมนะ แต่ผมไม่ลบให้นะ ผมก็อ่าน อ่านทุกเมนต์ใน Hexxit นั่นแหละ คลิป มีคลิปอื่นไม่อ่านหรอก มัน มัน <laughs> คลิปอื่นอ่าน เออ แต่อ่านไม่หมด ส่วนใหญ่จะชอบอ่านในเจ้าเม้นต์ใน Hexxit นะ ใครมีอะไรก็ลองถามถามกันมาดูนะ ใน Hexxit อาจจะตอบไปด้วยใน ในการ ตอนเล่นนะ เพราะว่าผมจะไม่ตัด จะไม่ตัดพวกฉากแบบนี้ออก น่าเบื่อออก เพราะว่ามันเป็นคติของผมอะ คือ คือถ้าเกิดถ่าย Hexxit เนี่ย มัน ผมจะต้อง คือแบบห้ามตัดแบบฉากนิดหน่อย ผมห้ามตัดเลยอะ ในคติผมนะ ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะ สำหรับใครที่ดูแล้วน่าเบื่อนะครับผม แต่ก็มีเพลงให้อยู่แล้วแหละ มีเพลงแบบ พี่พีทให้ อ่า เจอเพจ มีเพลงแบบพี่พีทให้นะ Sound Off ใครๆก็เคย สำหรับใครที่เคยดูช่องผมแต่สมัยยุคแรกๆ ยุคบุกเบิกนะ ผมก็น่าจะรู้จักรวยทีมดี โอเค โอ้โห creeper ฟ้าบ โอเค เหมือนเรากลับมาที่เดิมนะ ผมจะจะขุดขึ้นไปเลยปะหรือดีปะ เฮ้ย มันจนผมจำทางไม่ค่อยได้แป๊บนึงผมกำลังระลึกอยู่ อ่าทางนี้แหละ เดี๋ยวทำไมสุ่มคุณจังไอ้เจ้ากล่องคาปิดน้ำเนี่ย จึ๊บ โอ้โหไม่ใช่ก็ต้องคายแล้วเพราะมันขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้โห มันไม่กัดแต่มันจะโดน damage ใช่ไหม อ้าว ผมตีแล้วนะ drop ดิเฮ้ย สภาพปั๊บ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 เลือดหาย อือหือ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม ฟุบฟุบแร่เหล็กนี้ที่เผาแล้วมีแต่ที่เผามีที่ยังไม่เผามีอยู่ redstone นี่มาเต็มเลย เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปบ้านเราเราคงต้อง เราผมต้องเดินไปหมู่บ้านก่อนโอ้โหเนาะโอ้โหเนาะ โอ้โห redstone นี่อย่าขุดเลยขี้เกียจขุด จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อือหือ อือหือ จึ๊บโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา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  เออเดี๋ยวเอาเนี่ยแหละ ขุดไปนะขุดไปยังไงมันก็ไม่เข้าตัวใช่ไหมเออมันเข้าเว้ยแสดงว่าในตัวผมมีช่องว่างอยู่นะฮะ นั่นคือช่องว่างของหัวใจทุย เล่นไปได้ เราต้องขึ้นไปที่ Y ไม่ไม่ต้องสนใจ Y เห็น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 ดินเมื่อไหร่นั่นแหละเราถึงเกือบเราใกล้ถึงแล้ว อย่าพูดถึงเลยมันบั่นทอนใจผมมาก เพราะว่าเจอดินในเจอดินในเหมืองก็เป็นเรื่องปกติเจอดินบนพื้นดินนี่แหละแปลก หึ เอาไว้ช่างมันเถอะครับ ชุบ เอ่อท่านผู้ชมมองไม่เห็นใช่ไหม ได้เลย โอ้โหมองข้างบนนี่ เอฟ พี เอส ผมนี่ตกเลยครับ ตกเลยดิ่งเลยอะตอนนี้ดิ่งเหลือยี่สิบห้าจากสามสิบสี่สิบอะ จึบ จึบ นะครับขึ้นแล้วครับขึ้น ขึ้นเรื่อยๆเหนื่อยก็พักไม่รักก็พอโอ้มุกเดิม จึบ น่าเบื่อนะครับช่วงนี้ยังน่าเบื่ออยู่พอเราขึ้นไปข้างบนนั่นแหละนั่นแหละนั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา เออ เออ เออทำให้เราตื่นเต้นมากขึ้นอ่า โอ้ตื่นเต้นมาก โอ้โห ชึบ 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 ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห เจอดีแล้ว โอ้โห เทพเจ้ามาโปรด ขอท่านผู้ชมครับมันมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าว่าตอนนี้กี่โมง ผมเดาว่าตอนนี้น่าจะเช้าแล้ว ถ้าผมเดาผิด ผมจะลงคลิป Hexxit ต่อจากคลิปนี้ ถ้าเกิดผม เดาถูก ผมจะลงคลิปอื่นที่ไม่ใช่ Hexxit นะฮะ แล้วก็ค่อยไป Hexxit อ่าพนันกัน เช้า เออลงอีกคลิปก็ได้ <laughs> ลงอีกคลิปก็ได้ อ่ะ อ่ะ อย่างที่ผมบอกไป เราต้องไปหมู่บ้าน เราต้องไปหมู่บ้าน บ้านนั้น แล้วเราก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี Villager แล้วก็มีเตียงนุ่มๆให้เรานอน โอ้โห แม้ว่า Creeper จะมีอยู่ โอ้โห ไปแล้ว ฟุบฟุบฟุบเฮ้ย เดี๋ยว นั่นอะไร นั่นคือเกาะสลามหรือไม่ ผมว่าใช่อะแหละ แต่คือทำไมมันอยู่ใน ป่าละเมาะใหญ่ขนาดนี้ได้ อืม เดี๋ยว ใครจะเทสซิเข้าอย่าลืมบอกนะ ช่วงนี้ระแวงอยู่ หาต้องหาไปด้วยในตัว โหลืมไม่ได้เลยเจ้านี่ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ ไบโอมใหม่ ไม่ได้ไบโอมใหม่ ไบโอมอีกไบโอมหนึ่งนะฮะ ว่าไง ซอมบี้ ตึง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 แล้วหมู่บ้านมันอยู่ไหนวะเนี่ย อย่าเพิ่งขุดเหมืองเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขุดแร่ อือหือ เดินเข้ามาละข้างหน้าใช่ไหม อ้าว หมู่บ้านเราเจอหมู่บ้านนะฮะ โอ้โห อือหือ อ้าว บ้านหาย สงสัยจะบั๊ก โอ้โห อภิมหาโคตรแหลก สงสัยยังนอนไม่ได้นะดูเชิงละ อุ้ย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  มันต้องมีเตียงให้เรานี่ มีเตียงนุ่มๆให้ผมไหมครับอ๋อนี่ครับพี่เชิญครับพี่ โอ้โห อ่าสวัสดีครับคุณวิลเลเจอร์ อันนี้เป็นกล่องใส่อะไรวะ เนี่ยเนี่ยคือพวกนี้ผมใช้ไม่เป็นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยผมใช้ไม่เป็นเนี่ย เนี่ยใช้ไม่เป็นเฮ้ยอันนี้เคยใช้อยู่แต่จำไม่ได้ว่าใช้ไงแล้ว พิสตันนี้ให้อันนี้อุปกรณ์นี้คือข้างบนปุ๊บเจออะไรไม่เจอลงมาอ่าหาเตียงนอน ตึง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  ทำไมซอมบี้มันเยอะเยอะ มันต้องอยู่ใต้นี้แน่ๆ อ่าฮะ Battle Tower ใช่หรือไม่ฮะ โอ้ ชัดเจน Battle Tower ยัง ยังไม่สู้ครับ กลับก่อน กลับก่อน ผมยังไม่สู้ Battle Tower อื้อหือ น่าจะเต็มอยู่ข้างใน มีไหมเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เอาเสียงม้าเว้ย ไม่ข้างล่างก็ข้างบน เออ แต่มันเคยมีตอนหลอนๆนะในซีซั่นแรก Hexxit อะของผมอะ ได้ยินเสียงอะไรนะ จำไม่ได้ ผมเคยได้ยินอยู่ใน ใน Hexxit ตอนที่หนึ่ง ตอนที่เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องไปย้อนดู มันเคยมีเสียงคน คน คนเดินผ่านหรือคนเปิดประตู หรือไม่มันก็เป็นบั๊กก็ได้ อ่ะ แต่มันมีเสียงคนเปิดประตู อุ้ยเนาะ ตกใจเสียงม้ามึงนี่แหละ ไอ้ห่าลาบ สวัสดีครับพี่บี้ โอ้โห เขาไม่ได้ขอรับใบเชิญมา มาทำไม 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 เดี๋ยวเจอดาบใหญ่ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ เช้าแล้ว ตอนนี้เป็น Villager นะฮะ ซึ่งมี Battle Tower อยู่ อุ้ยโหย ไม่โดนครับพี่ อ้าว โอ้โห โห แรง แรง แรงอยู่ เข้าบ้านก่อน ทำเครื่องชุดอเนกประสงค์ก่อน แล้วก็รองเท้า โอเค จากนั้นเราก็เอาอันนี้ไว้ในนี้ อืม อืม เอาอะไร ฟับ นี่ แล้วก็เอานี่ไว้นี่ โอเค เข้าใจละ ไปกลับบ้าน อะไรเนี่ย จะไฟเหรอ จะไฟเหรอ ไฟเหรอ ไฟเหรอ จะไฟ เดี๋ยวขอเดินดูอีกนิดนึง มันไม่มี blacksmith โอ้โห ไม่ทันพูดเลย เจอเลย อืม อ่านหนังสือทุกใบ อ่า สือทุกใบไม้ เฟี้ยววะล่ะ โอ้โห ลาวานี่ก็มีเสียงนะฮะ ข้างในนี่ต้องมีอะไรแน่ๆ ใช่เช่นกล่อง โอ้โห คุ้มค้าเกงไป ให้ตายสิ obsidian มาใส่ obsidian เอาไหม ไม่เอาดีกว่า ขนมปังไหม ไม่ ไปกลับบ้าน อ๋อ สวัสดีป่ะ ผมไปหาไอ้เจ้าหมอ หมอนี่นี่แบบกลับบ้านเก่าได้เลยนะ แบบไม่ต้อง ไม่ต้องเดินไปอะ ไปหาหมอนี่ทีถึงเลย เกือบเกือบงงเกือบงง อ้าวช็อกโก้ ช็อกโก้ช็อกโก้ ไม่ใช่ช็อกโก้มันชื่อโชโคโบเออช็อกโคโบโอ้โหนี่เราได้ วิวเฮ้ย ไอ้นี่เป็นสีลุ้งเลยเฮ้ยไม่ใช่ลุ้งมันสีแบบมันแปลกๆมันแปลกใหม่ ขอถ่ายรูปหนะครับ นะครับคนดังขอถ่ายรูปนะครับสามแป๊ะนี่โอ้โหอย่างเฟี้ยว เดี๋ยวคุณหมี โอ้โห นี่เป็นโลกที่ผมเคยอยู่มาก่อนเลยเนี่ย เป็นโลกที่ ผมช่าง ดีใจยิ่งนักที่ได้เกิดมาอยู่บนโลกนี้ เพราะมันมี อะไรเยอะแยะกว่า Minecraft ปกติ แค่นั้นแหละ อ่าฮะ หาเฮซิเข้าไปด้วยในตัว ดอกไม้สีน้ำเงิน ที่เรียกว่าดอกป๊อปปี้ก็ได้ป๊อปปี้สีน้ำเงิน ฟับฟับ ทำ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 ฟึบสวัสดีครับคุณวัว โอ้โหหมอนี่เต็มหน้าเลยโอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่าผมเดินมาไกลมาก แวะหน่อย มันเคยมีอะไรนะอานขี่ช็อกโกโบปะ ช็อกช็อกโบ เนี่ยอยากขี่มากเลยมันน่ารักมากเลย ไปเดี๋ยวค่อยมาขี่ จำไม่ได้ว่ามันต้องใช้อานหรืออะไร แต่ผมอยากแต่ที่รู้คือผมสัญญาท่านผู้ชมว่าผมจะต้องไป ขึ้นเรือใน part ที่สองให้ได้ซึ่ง part นี้ผมก็ยังไม่ได้ไป มาเดี๋ยว part นี้เราต้องเดินไปถึงนะก่อนที่มันจะหมดเวลา ชิบ นี่ Beaver มันอ่านว่า Beaver ป่ะทำไมเราต้องอ่าน V มัน B อ่ะมัน Beaver เราชอบอ่าน Weaver แปลกแฮะ ไม่รู้ว่าผมคนเดียวป่ะที่อ่านที่อ่านว่าที่ชอบเรียกมันว่า Beaver แต่มันอ่านว่า Beaver มันเกิดบ่อยๆแล้วช็อกโกช็อกโบ ช็อกโบนี่เป็นตัวใน Final Fantasy ป่ะฮะ แหมโอ้โหอยากขี่มากเลย เออ Raspberry ใช่ไหม จำไม่ได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 ถึงบ้านแล้ว เสร็จแล้วถึงบ้านแล้วก็นอนนะฮะทุย อ่านอ่านอ่านหมูนี่ขี่ช็อกโกโบได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปลองเดี๋ยวค่อยไปลองแต่แต่ก่อนอื่นเลยคือผมขอเผา แร่ที่เราได้มาก่อนฮะ ชึบ แบ่งโคไว้ ชึบชึบโอ้ยทำไมมันแหลกๆโอเค เพชรอันนี้อันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราต้องเออใช่ปลูกก่อนปลูกก่อนปลูกก่อน อันนี้เป็นไอเทมที่เราจะเก็บไว้นะฮะถึงแม้มันจะไม่มีประโยชน์ก็ตาม จะเอาไว้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ไม่ได้เหรอ ใกล้ๆกันไม่ได้เหรอ ตินเบอร์รี่เอาไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไร สวัสดี Enderman Berry Bush เอส เบอร์รี่บัช แล้วก็ไอ้เจ้า ออล ออลิเบอรี่นี่ มันต้องวางบนหินปะไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองดู ไม่ได้ เอ๊ะ มันปลูกไงอ่ะ อุ๊ย อื้อหือ โทษที ยัง ยังไม่ต้องปลูกก็ได้ ก็อื่นเลย ขอหินมา แล้วก็อาหาร โอ้โห เนื้อวัวอันเดียวจะพอไหมเนี่ย แล้วก็เอาทำดาบใหญ่เลยดีไหม ติ๊กตอก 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 เปลี่ยนสอนดูครับ อือหือ เปลี่ยนภาษาไม่ได้ ซาร์ ซัดพริก ซัดเผ็ด ซัดมะเขือ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม้นี้มันคุ้นๆเฮ้ Ghost Wood Plank โอ้ย ต้นไม้ผีแน่ๆเลย เหมือนเคยจำได้อยู่ครับผม อันนี้มันได้ French Crystal ต้องไปตามหาเอาใช่ไหม เพราะวิธีวิธีครับไม่มี อันนี้อะไรเนี่ย เอาเนื้อซอมบี้มาครับ เนื้อซอมบี้มีไหม ไม่มี โอ้โห หล่อมีหมดยา นี่ Fairy Sword Fire Asset หืม อันนี้ครับไง โอ้ อันนี้เราก็ทำได้แล้วครับ เดี๋ยวขอด้ามนะครับ ด้ามจับเอาเหล็กมาหนึ่งชิ้น หนึ่งสองสาม เอาแค่สองก็พอ แล้วก็ไดมอนด์มา หนึ่งสองสามสี่ ใช่ปะ สองดิ เออ สอง เอาหมดเลยอะ ง่ายดี ฟึบฟึบฟึบ ด้ามจับมาแล้ว เราก็จะได้ไดมอนด์ อย่างนี้ได้ปะ เฮ้ย เสียงอะไร จึ๊บ ไม่ได้ งั้นก็เอาอันนี้ก็ได้ อะไร เสียงอะไร เฮ้ย มันชาร์จได้ มันชาร์จได้ครับท่านผู้ชม อื้อหือ ปลดพลังได้ไหม นี่ อ๋อ โปเกมอน ทุย เฮ้ย มันหมดเวลาแล้ว ไม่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  เรือลำนี้ยังนะ เราขอไปเรือลำนี้ก่อน แม้ว่าเราจะยังไม่ชินกับเรือลำนี้เท่าไหร่ อู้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  เด็กอู้งาน อู้งาน อู้งานเหรอ อู้งาน อู้งานเหรอ วัง อือหือ โอ้โห ได้ เออ ใช่ เครื่องมือ เครื่องมือ เราได้เครื่องมือมาแล้ว เครื่องมือในการทำ เออ อะไรวะ คาถาเวทมนต์ ฝับ อือหือ ไม่โดนไอ้ที่นี่ เอาพี่เหล็ก พี่ทอง อ่า พี่เหล็กไป พี่ทองก็ตามไป พี่ทองเขา drop ยาให้เราด้วย เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลงไปเอา มองไม่เห็นอะ ผมมองไม่เห็น มืดมาก มี drop ทองให้ มีเรือให้ด้วย โห เข้าใจดีจังเลย กลัวเราว่ายน้ำไม่ได้ อ่าสวัสดีครับพี่เล็กเฮ้ยคนนั้นเขาใช้คาถาได้ กูก็มีคาถานะเว้ยมาดีมาดีฟับ ฟับ drop คาถาไหมไม่ drop โอเคโอ้โหได้ essence เต็มนะอันนี้ไอเลติกนี่คือเป็นคาถาแบบเอาไปทำคาถาที่เราสามารถบินได้นะฮะเฮ้ย backpack โอ้โหเฮ้ยคิดถึง backpack <laughs> คิดโคตรคิดถึงเลยกระเป๋า craft เองก็ได้ข้างบนนี่มีของไหมไม่น่ามีนะเหมือนเหมือนเคยขึ้นเหมือนเคยขึ้นเรืออื่นอยู่ โอ้โหนี่อะโคมไฟ โอเคขึ้นไป เราคงต้องปิดคลิปกันตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ฟืบ โอเคนะครับโอ้โหตอนนั้นมี Battle Tower ใช่ปะ ไม่ใช่ดิมันเป็นหอคอยเก่าๆอ่ะโอเคครับผมท่านผู้ชมครับก็ขอพัก part นี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมเพื่อติด รับชม episode ต่อไปอ่าแล้วก็อย่าลืม ว่าผมลืมอะไรไปบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์แบบว่าแนะนำอะไรมาด้วยนะครับผมขอบคุณโอตาคุอนิเมะมากครับเอ้ยอนิเมะโอตาคุดิอ่าโอเคครับก็ขอ part ที่นี้ไปเพียง part part นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมเจอใหม่ part หน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมเป็นเบาหวานนะฮะสวัสดี สวัสดีครับ